อ่ะป๊าป๊าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ คือนัชชานะคะป๊าป๊า
อ้าวไม่ใช่หนูเหรอคะ
อ๋อไอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวหยุด แค่นี้ก็ตกหูจะใหญ่ เด็กคนนี้ไม่ร้องแล้วค่ะเด็กคนนี้อยู่เยียสิบสองแล้วเด็กคนนี้อนุบาลหนึ่งมา เออเยียเจ็ดพูดผิดอายุสิบสอง เช็ดน้ำตาให้นะ ป๊าป๊าบอกแม่ว่านัชชาไปโรงเรียนตอนเช้าที่ป๊าไปส่งเนี่ยร้องไห้โวยวายทุกวันเลยเอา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 
เดี๋ยวใจเย็นแม่ไม่มารับหนู
เดี๋ยวเย็นนี้ลุงโยมาส่งที่บ้านแม่จะรออยู่ที่บ้านนะคะ
แม่บอกว่าตอนเย็นแม่มารับหนู
โอเค พรุ่งนี้ไม่ใช่หรอพรุ่งนี้พรุ่งนี้
แม่บอกว่าแม่มารับหนูตอนนี้
ไม่ใช่ตอนนี้ลูกตอนนี้ต้องไปโรงเรียนก่อนคือตอนนี้นัชชาร้องไห้ไปโรงเรียนทุกวันเลยเราจะแก้ไขปัญหายังไงดีคะทุกคน
ชวนเขาคุยแคมุนชวนเขาคุย
เออ อืม
ฮะป๊าป๊าบอกว่าวิธีก็คือชวนคุยพอชวนคุยเขาจะหายเหรอฮะ หนูชอบเล่นกีฬาอะไรที่โรงเรียนเนี่ยเขาให้ใส่ชุดกีฬาสีเล่นกีฬาใช่ไหม ฮะเล่นอะไรครูให้เล่นอะไรคะ ไม่เล่น เงียบละ เออเก่งเด็กดี นี่วันนี้พี่พิมพ์ใส่สูทด้วยสวยไหม ไม่สวย
อ้าว
เฮ้ย
พูดอย่างนี้ได้ไงคะน้อง
ไม่สวยเหรอไหนดูซิพี่พิมพ์ใส่สูทสวยไหม
สวยมาก
สวยมากวันนี้มีงานที่โรงเรียนก็เลยต้องใส่ blazer ไปนะคะ อืม นัชชาอยากฟังเพลงอะไรป้าฟังให้พี่พิมพ์เปิดให้
ไม่ฟัง
หนูไม่ฟัง ปกตินี่ขอเพลงแล้วก็แดนตลอดเลยอ่ะเช้าๆเขาไม่เคยขอเพลงเลยอ่ะป๊า
ก็นั่งนิ่งตัวแข็ง
ทำไมอ่ะ
เพราะมันก็จะนอนนิ่งๆไปเลย
หรอ
ค่ะ
แล้วกินข้าวเช้ามายังเอาอะไรให้กิน
ข้าวผัดไส้กรอก
กินข้าวผัดไส้กรอกหูยท่าทางน่าอร่อยเนาะนี่อะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแล้วเย็นนี้อยากกินอะไรบอกแม่ไว้ยัง
บอกแม่ยัง
ยังเดี๋ยวแม่เตรียมให้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่หนูอยากกินส้มตำ
หนูอยากกินส้มตำแล้วหนูกินส้มตำได้เหรอไม่ปวดท้องเหรอหนูเป็นเด็กอ่ะ
ไม่
หรอกินส้มตำใส่พริกป่ะ
ไม่ใส่
อ๋อแล้วใส่ปูปลาร้าไหม
ไม่ใส่ใส่แต่ ใส่แต่น้ำเชื่อมแล้วก็
มะละกอใส่ไหม
ใส่
อ๋อนึกว่าไม่ใส่เหมือนกัน
ใส่แต่น้ำเชื่อมกับน้ำปลา
อ๋อ
เนี่ยนัชชาเขาจะจัดทัศนศึกษานะคะก็คือให้ไป Dream World ให้นัชชาไป
หันมาหน่อยสิ
Dream World แต่ว่าแบบ
ให้นัชชาไป Dream World ซึ่งอยู่อนุบาลหนึ่ง
เออ
ทำไมไปแรง
ใช่ไหม
แต่หนูงอแง
จังอ่ะ
อืม
จะไปทีนี้ก็เลยเซ็นว่าไม่ให้ไป
หนูงอแงจะไปเลยเซ็นว่าไม่ให้ไป ไม่พี่พี่พิมพ์บอก
แม่บอกว่า
ฮะ
ให้โตเท่าพี่พิมพ์ก่อน
<laughs> ไม่แต่ว่าไป Dream World มันแรงไปเนาะมันเหมือนกับว่ามันเป็นสวนสนุกใหญ่ที่แบบไม่รู้อ่ะเดี๋ยวยิ่งนัชชาด้วยอันตรายหรือเปล่าไง
ยิ่งนัชชาแปลว่าอะไรคะ
อืมเดี๋ยวมันวิ่งหนี
ก็เดี๋ยวเขาวิ่งหนีไปหรือแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าระวังเมารถใช่ไหมครูครูก็เขียนว่าอะไรนะในใบน้องพิมพ์
ใช่ก็บอกว่าอย่ารับประทานนมหรืออาหารจนแน่นมากเกินไมีอาการเมารถได้เร็ว
คือ Dream World เนี่ยนะชามอยู่ไกลมากเลยมันอยู่นู่น
มันอยู่นู่นแหละ
ใช่คลองอะไรอ่ะรังสิตอ่ะแล้วทีเนี้ยถ้าหนูนั่งรถตู้ไปหนูต้องอ้วกแน่เลยไงก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วอีกอย่างเดี๋ยวไปถึงโน่นแล้วก็จะไม่มีใครดูแลครูบอกว่าต้องดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งต้องกินได้เองอะไรทุกอย่างเลยใช่ป่ะแล้วไป Dream World อ่ะแม่คิดว่า Dream World เนี่ยนะมันต้องดูแลเป็นพิเศษมากๆเลยใช่ป่ะเออไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวเกิดแบบมีคนลักพาตัวไป
อดไปเหรอ
อืมอดไป แต่ถ้าไปแบบสวนสัตว์หรือไปแบบพวก
อืม
เอ่อ
ปลาดูปลา
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะไรเงี้ยเออไปได้อย่างตอนเล็กๆอ่ะพิมพ์อยู่แสงโสมพิมพ์ไป ไอสยามโอเชียนเวิลด์แล้วก็ไปเขาดินอย่างเงี้ยแม่ได้ให้ไปนะแม่ให้ไปแต่พออยู่ปหนึ่งอ่ะครูจะพาไปโยโย่แลนด์จำได้แบบป๊าเราก็ไม่ให้เขาไปอ่ะเราจำได้ละ
เหรอ
ใช่ตอนนั้นอยู่ปหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็เราก็ว่ากลัวไงเพราะว่ามันเป็นสวนสนุกแล้วมันเป็นแบบเดี๋ยวมีคนอื่นเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่ป้าสงสัยอ่ะทัศนศึกษาไปสวนสนุกทำไมอ่ะ
อืม เออตอนเด็กๆอ่ะแม่อยู่โรงเรียนที่ราชบุรีอ่ะแม่ก็ทัศนศึกษานะนั่งรถ
สวนสยาม
สวนสยามนั่งรถมาจากราชบุรีมาสวนสยามมาเล่นเครื่องเล่น
อืม
แต่ไม่ได้เล่นสวนน้ำนะเพราะว่าไม่ได้เอาชุดไปเปลี่ยน <laughs> ไปนั่งดูเฉย
แล้วชาเสียใจไหมคะถามสิ
ๆเสียใจไหมเนี่ย
ใจ
เสียใจเหรอ เออไม่ต้องเสียใจนะ
แล้วเพื่อนหนูไปกันไหม
เออเดี๋ยววันนี้ไปถามเพื่อนว่ามีเพื่อนไปหรือเปล่านะ
ตอนดัดสเตอร์ออกมาแล้วนี้ เราก็ขาวจั๊วเลยอันนี้ขาวจั๊ว
อ๋อติดไว้นานนิ้วซีดเลยใช่ป่ะ
ใช่เป็นกลายเป็นนิ้วขาว
นี่เมื่อวานกินข้าวอะไรกับข้าวเป็นยังไง อร่อยไหม
มันก็ อร่อย
เป็น
มันก็จะมีผักมีงู
มีเลยนะ
มีผักมีงู
กับข้าวเขาเป็นงูปะ
งู
เออ
ฮะ
เนื้องูผัดเหรอตอนเนี้ยเอ่อโรงเรียนรัฐบาลน่ะจะมีปัญหาเรื่องข้าวกลางวันของเด็กใช่ไหมเพราะว่าจริงๆนั้นชาเขาอยู่โรงเรียนรัฐบาลที่แบบเรียนฟรีกินฟรีอะไรอย่างงี้ข้าวกลางวันกินฟรีใช่ไหมแล้วก็จะมีคือข้าวของมันแพงขึ้นไงตอนเนี้ยราคาวัตถุดิบทุกอย่างแพงขึ้นหมดเลย
แม่ไม่เคยจ่ายตังค์ให้หนูไปจ่ายเลย
อ๋อแม่ไม่เคยเอาเงินให้หนูไปจ่ายเพราะว่ารัฐบาลเขาเลี้ยงหนูแล้วไงทีนี้เนี่ยปรากฏว่าสมมติว่า ปกติกินหมูชิ้นก็ไม่ได้หมูชิ้นแล้วจะต้องเป็นหมูสับแทนเพราะว่าให้มันเล็กลงอย่างนี้แล้วก็กระจายทั่วจานอย่างนี้ใช่ป่ะป๊า
แต่ชาแต่โรงเรียนนชาเปลี่ยนเป็นกินงูแทนเนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยนไปกินงู
ไม่เลยสงสัยว่าโดนลดปริมาณอาหารหรือเปล่าเขาไม่รู้แน่เลยรู้ไหมอ่ะจากเมื่อก่อนเป็นหมูชิ้นตอนนี้เป็นหมูสับหรือเปล่าเดี๋ยวนะแดดทิ่มหน้าเด็กอ่ะฮะเมื่อก่อนเป็นหมูชิ้นตอนนี้เป็นหมูสับปะ หรือว่าเป็นหมูชิ้นเหมือนเดิม
หรือว่าไม่มีหมูเลย
เป็นหมูชิ้นบางทีเป็นหมูชิ้น
เป็นหมูชิ้นเหรอโอ้โหแสดงว่าโรงเรียนนี้ดีนะฮะ ไม่ลดปริมาณใช่ไหมแล้วรัฐบาลเขาพยายามเพิ่มงบประมาณด้านอาหารให้โรงเรียนรัฐบาลเหรอ
เพิ่มไปหัวละหนึ่งบาท
หัวละหนึ่งบาทเมื่อวานมีไหมผลไม้
มีเป็นแคนตาลูป
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีแล้วเนี่ยไม่เห็นต้องไม่ได้ ตัดลงนะป๊า
เหรอ
แล้วมีแคนตาลูปอยู่เลย แล้วนัชชาได้กินหรือเปล่า
ได้กิน
ดีมากต้องกินผลไม้ด้วยนะ อ่านัชชาบ๊ายบาย ถึงโรงเรียนแล้ว
ไม่ร้องนะ
ไม่ไม่บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูตอนเขาลงรถนะเขาจะนิ่งมากเป็นหุ่นยนต์ไม่กระดุกดิกเลย
บ๊ายบายแล้ว
ครูต้องลากลงไปใครดูดิ
เขาไม่ยอมบ๊ายบายอ่ะ
นัชชารักนะจุ๊บจุ๊บมาเร็วจุ๊บกันก่อน
โอ้อ่า
พี่รักนัชชานะ
ไปไปไปแล้วบ๊ายบาย
นัชชาบ๊ายบาย ตั้งใจเรียนนะนัชชาหนูอย่าดื้อนะ
ลงได้ไหม ไม่ยอมลง ขอบคุณนะคะ ทำไมเขาไม่ยอมลงอ่ะ
มีจังหวะเขาจะแข็งดื้อ
ฮะ อะไรนะ
เขาจะแข็งทื่อแบบนี้เหมือนเขางง
แข็งทื่อไม่ยอมลง <laughs> โอเคอ่ะพี่พิมปิดคลิปให้แม่หน่อย
อืม บาก็หวังว่าวันนัชชาจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะก็
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย